สวัสดีทุกคนกลับมาอีกแล้วกับ MacAndJoy
Channel ต้องทำมือ
เออ ไม่ยอมทำ
โอเค
เอาใหม่ MacAndJoy
Channel
อ่ะ โอเค วันนี้เราจะกลับมากับ คำถาม
คำถาม
สำหรับ
เปิดใจ
ครอบครัว คำถามเปิดใจสำหรับครอบครัวที่มีลูกเป็นเพศที่สาม
อืม
โอเค อันนี้เราเอามาจากประสบการณ์ของเราโดยตรง ของที่รักด้วยไหม
อืม ของเขาด้วยไหมไม่ เพราะว่าแม่ไม่ได้
เพราะที่รักคบผู้ชาย
แม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเพศไหนเลย อืม
โอเค งั้นมาถามคำถามเขาได้เลย
อืม คิดว่าครอบครัวรู้สึกยังไงเมื่อรู้ว่าลูกไม่ได้ชอบเพศตรงข้าม
คือของเขานะ เริ่มรู้ตอนอายุประมาณ12 13ประมาณ10 10 11 12 13อะไรประมาณเนี้ย เออก็คือโดนแอนตี้จ้า ก็คือดราม่าตลอดเวลาตลอดชีวิตเลยจนถึงอายุประมาณ16เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนึง
อื ม
เออ16เข้าไปเรียนวิศวะแล้วคือเขาก็อยากให้เรียนวิศวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบรับได้ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วมันก็เริ่มเป็นมานานแล้วไงจาก12 13 14 15 16ก็เริ่มเหมือนพอจะแบบกึ่มกึ่มรับได้อะไรอย่างงี้ เออ และทีนี้ก็ ผ่านไปอีก20ก็เหมือนจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็เหมือนแบบไม่ได้เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออจนมาเหมือนแบบเรียนจบอะถึงจะเริ่มเหมือนเราถึงจะรู้สึกว่าเหมือนจะรับได้นะอะไรอย่างงี้เออประมาณนั้น
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นคือใช้เวลาตามลำดับไม่ได้ว่าแบบ
อืม
เออรับได้เลยเพราะเหมือนว่าตอนแรกคือเขาก็คิดว่า คือฉันคิดว่าฉันเลี้ยงลูกมาปกติทุกอย่างทำไมลูกฉันผิดเพศในสมัยก่อนเนาะ30 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมลูกฉัน
นานจัง
เออนั่นแหละทำไมลูกฉันผิดเพศทำไมลูกฉันไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันกลายเป็นว่าพอแบบ เวลามันผ่านไปเวลาก็เยียวยาทุกสิ่งตามที่คนเขาพูดกันเนาะ
อืม
มันก็ค่อยๆไอ้นั่นไปแล้วรวมกับว่า พี่กับน้องก็เริ่มมาเป็นด้วยอ้าวก็เอาเข้าไปกันใหญ่
อืม
<laughs> ก็นั่นแหละก็ตามเวลาก็ใช้เวลา เกือบทั้งชีวิตอะกว่าจะรับได้เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแบบกี่เปอร์เซ็นต์ รับได้ไหมแต่ก็นั่นแหละ อันนี้คือที่เรารู้สึกนะแต่ว่าถ้าทางที่แม่ไอ้ยแม่หรือพ่อคิดอะไรเงี้ยเราไม่รู้แต่พ่อน่าจะเฉยๆอะไรเงี้ย เออเราไม่เราถามเราอยากจะให้เขามานั่งคุยด้วยนะแต่ว่าเขาไม่อยากออกกล้อง
อืม
เสียใจด้วยนะทุกคน อืม
แล้วก็ คิดว่าครอบครัวกังวลอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับชีวิตลูกในสังคมตอนนี้
อืม
ถ้าสังคมตอนนี้ ไม่น่ากังวลแล้วมั้ย
ถ้าตอนเด็กๆอ่ะเขาจะสอนเราตลอดว่าไม่เราเป็นเพศที่สามอ่ะไม่มีใครรักเราจริงหรอก
อืม
เออไม่มีใครจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนอกจากครอบครัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะฝังหัวในเรื่องนั้นมาตลอดยันแบบยันโต เออเราก็จะเชื่อแบบนั้นว่าแบบ ชีวิตเนี้ยมันจะไม่มีใครรักฉันจริงหรอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมันมีบางอย่างเกิดหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหมเออเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันก็มีแหละมันมีสักคนที่รักเราจริงอย่างเช่นหรือเปล่า
เอ้า
ใช่
อืม
โอเคก็นั่นแหละแต่ว่าความเชื่อแรกอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกตอนแรกเราค่อนข้างโดดเดี่ยวไงเออแต่ก็ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว
อืม
ปัจจุบันก็ดีที่สุดนะ
อืม
ข้อต่อไป
แล้วก็ ที่บ้านพ่อแม่เคยรู้สึกโทษตัวเองไหมว่าทำไมเลี้ยงลูกออกมาแล้วเป็นแบบนี้
รู้สึกว่าเขาโทษตัวเองนะแต่ว่า เราก็ไม่ได้โทษเขานะเราก็เข้าใจเขาว่าแบบเออเพราะว่าสังคม ในช่วงเวลานั้นน่ะคือมันรับไม่ได้คือเราก็เข้าใจเพราะว่า
อืม อืม
เออเวลาตอนเราเรียนหรือเราได้รางวัลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือพวกที่เป็นประธานพวกที่อะไรใหญ่ๆที่จะให้เราขึ้นเวทีอย่างเงี้ยเออเขาก็ไม่ให้คนที่เป็นทอมขึ้นนะไม่เอาคนนั้นนะคนนั้นเป็นทอมไม่ให้ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไมต้องเป็นเราอะทั้งๆที่เราได้รางวัลแต่ทำไมถึงไม่ให้เราขึ้นเวทีอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ให้เราไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือแบบสมัยก่อนอะประมาณแบบ20-30 ปีที่แล้วอะคือมันรับไม่ได้จริงๆในสังคมอะเราก็เข้าใจ ว่าโลกตอนนั้นมันเป็นยังไงไงเราก็เลยเข้าใจที่แบบสิ่งที่ในสมัยนั้นเขาคิดเออถ้าจะรับไม่ได้ก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันยังไม่ได้โอเพน
มัน มันแล้วแต่ความคิดแล้วแต่สภาพสังคมด้วยบางบ้านสังคมหรือแวดล้อมรอบข้างหรืออาจจะศาสนาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขายังไม่เปิดกว้าง
เออ ใช่ อืม ใช่
ก็ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่จริงๆอืม
ใช่ อืม
แล้วก็ครั้งแรกที่ลูกพาแฟนเข้าบ้าน
ไม่รู้คือเราพาเลย คือฉันไม่มีคนอยู่คือเราในความรู้สึกของเราเราไม่มีใครที่รับเราได้ไงนึกออกปะ คือไม่มีใครที่รับเราได้นอกจากแฟนเราก็เลยพาแฟนเข้าบ้านเลย
อืม
เพราะว่าแบบครอบครัวรับไม่ได้แล้วใครจะรับได้อะมีแค่เพื่อนแต่เพื่อนก็แบบก็เพื่อนไง ก็เหลือแค่แฟนเออเพื่อนก็เพื่อนแล้วก็แฟนก็แฟนไงเราก็เลยเออก็พาแฟนเข้าบ้านเลยเพราะว่าแฟนเป็นคนที่รับเราได้ในสิ่งที่เราเป็น
อืม เพื่อนก็เพื่อน อืม อืมแต่หมายถึงที่บ้านนะรู้สึกยังไง
แฟนเป็นคนที่ชอบเราอะไร ที่บ้านอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบว่าแบบพาใครเข้ามาในบ้านวะอะไรอย่างเงี้ยคิดว่างั้นนะ เออ
อืม
อ่ะต่อมา
แล้วก็ในมุมมองของที่บ้านอะ ความสัมพันธ์ของลูกกับแฟนคิดว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ รักจริงไหมยืนยาวไหม
หมายถึงอะไรหมายถึงในมุมมองของแบบ
ของที่บ้าน
ของที่บ้านคิดว่าแฟนจะรักลูกจริงไหมเหรอ
ใช่ อืมคิดว่าความสัมพันธ์แบบ ความรักเพศเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะยั่งยืนไหม
แล้วฉันจะไปรู้อะไร ฮะ
แล้วเราอ่ะเราคิดว่าไง
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นมองเรายังไงแต่เราคิดว่าความสัมพันธ์ของเราที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันก็จริงจังนะเราก็จริงจังค่อนข้างจริงจังเหมือนชายหญิงคบกันนั่นแหละเราก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าในมุมมองของพ่อหรือแม่หรือผู้ใหญ่หรือญาติสนิทมิตรสหายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไง
อืม
เออแต่เราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าความสำคัญก็คือคุณมีความสุขไหมกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้
อืม
อันเนี้ยสำคัญที่สุดนะเรา
อืม
ว่าใครที่ฟังอยู่หรือว่าคนที่เป็นเพศที่สามที่ฟังคลิปนี้อยู่หรืออะไรก็ตามอ่ะเราว่า ควรเขาเรียกว่าอะไรเออให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองมากนะไม่งั้นแบบว่าจิตใจเราอ่ะมันจะเปราะบางอ่ะเข้าใจปะ คือไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่เราอ่ะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในจุดที่ยากลำบากมาคือไม่ใช่ฐานะทางการเงินลำบากแต่ฐานะทางจิตใจอ่ะลำบากนึกออกปะ เออกว่าจะผ่านเรื่องราวมาถึงชีวิตปัจจุบันเนี้ยเออนั่นแหละ มันก็เลยรู้สึกว่าควรให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมากๆนะ
อืม
อืม
อย่างน้อยรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดี
ใช่
ถ้าไม่ได้แบบว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เออ
อืมก็ควรรักตัวเองให้มากที่สุด
ใช่
อืม
อ่ะต่อไป
คิดว่า ตัวเราเนี่ย
อืม
ทำอะไรให้ที่บ้านภูมิใจมากมาก เป็นพิเศษหรืออย่างนี้ไหมแม้ว่าจะเป็นเพศที่สังคมไม่เข้าใจ
คิดว่าเราทำอะไรให้ที่บ้านภูมิใจไหม
ใช่
งั้นจะระบุ
ต่อให้เราจะเป็นเพศนี้ก็ตาม
คือมันไม่ได้อยู่ที่เพศเว้ยแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับมาคือเขาบอกว่าเขาไม่ภูมิใจในตัวเราแต่ว่าอีกคนนึงก็บอกว่าเขาภูมิใจในตัวเราเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาภูมิใจในตัวเราหรือไม่แต่ว่าเราภูมิใจในตัวเราเองอันนี้คือสำคัญที่สุดไม่ว่าคนอื่นจะบอกว่าเขาไม่ภูมิใจในตัวเราเลยแม้แต่น้อยเราคือเข้าใจว่าคุณจะเสียใจเรารู้ว่าคุณจะเสียใจมากจริงๆเพราะว่าเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ที่โดนบอกว่าเราไม่ภูมิใจในตัวคุณเลยแม้แต่น้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะแต่คุณต้องภูมิใจในตัวคุณเองเว้ยเพราะว่าคือบางทีมันอาจจะมีดาวแบบความรู้สึกอาจจะมีดาวบ้างแต่ว่าเราว่าควรที่จะแบบ บอกตัวเองอะให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบกล่อมสมองตัวเองว่าเออฉันภูมิใจในตัวฉันเองนะถ้าเราไม่บอกตัวเองแล้วใครจะมาบอกอะ
อืม
เออนั่นแหละไม่งั้นชีวิตเรามันจะแบบมันเจ็บปวดเว้ยเออพูดจริงๆอืมแล้วฝนก็ตกหนักแหละ
อืม อืม อืม
อ่ะข้อต่อไปดิ
งั้นใกล้ๆจะเลิกแล้วละกันเนาะงั้น
อืม
ถ้าจะต้องบอกกับแม่คนอื่นที่มีลูกเป็นเพศที่สามแบบเดียวกันเนี่ยอยากบอกอะไร
เออ ถ้าลูกเป็นเพศที่สามหมอก็อยากให้แม่ทุกคนน่ะเข้าใจลูกนะแต่ถ้าไม่เข้าใจอ่ะเราก็เข้าใจได้แล้วลูกก็ควรที่จะเข้าใจแม่เขาด้วยว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจอ่ะเออในช่วงสถานการณ์การเติบโตของเขามากับเราอ่ะมันไม่เหมือนกันนึกออกปะอย่างสมัยเราอ่ะเราเกิดมาถ้าเด็กสมัยนี้นะคือทุกคน open แล้วจะเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นอะไรก็แล้วแต่ LGBTQ อ่ะนึกออกปะคือมัน open แต่ว่าในสมัยที่แบบว่ารุ่นแม่เราเกิดมาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังรับไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่มันอยู่คนละยุคสมัยเงี้ยคือก็ต้องเข้าใจพยายามเข้าใจ
อืม
เขาด้วยเออเหมือนต้องพยายามเข้าใจทั้งคู่
ก็ เขา ต้องพยายาม ปรับความเข้าใจกันทั้งคู่
แต่ถ้าสมมติว่าเขารับไม่ได้เลยจริงๆเราก็ต้องเข้าใจนะเว้ยเพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้
อืม อืม
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้น
อืม
เราก็เป็นในตัว เราโดยที่ไม่ให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าถ้าเขาจะด่าจะว่าจะอะไรเราเราพยายามหาทางดูแลตัวเองให้ได้แล้วก็ออกมาจากจุดที่มัน toxic แค่นี้น่าจะดีกว่า
อืม อืม
เออนี่เราว่าน่าจะเป็นอะไรทางออกที่เหมาะสมที่สุดอะไม่ต้องไปแบบว่าพยายามให้เขาเข้าใจเราหรอกถ้าคนมันไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ
อืม
ใช่ไหมคิดว่าไหม
ก็ถือว่าเราได้ อธิบายในแบบของเราแล้ว
อืม ถ้าสมมติเรา
ประมาณนั้นละกัน
ถ้าเขารู้แล้วเราอธิบายไปแล้วว่าทำไมหรือว่าอะไรอยากให้เข้าใจอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาเลือกที่จะไม่เข้าใจหรือเลือกที่จะไม่ฟังอ่ะ
อืม อืม ใช่
มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะสานต่อเว้ย
อืมแต่ก็อย่าประชดประชันชีวิตหรือคนที่บ้านให้แบบว่าเออถ้าเขาไม่เข้าใจงั้นก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องทำตัวดีอะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม อืมไม่ต้อง เออก็ทำตัวปกติเป็นคน
เราก็เป็นของเราที่ดีที่สุดเราเคารพตัวเองพอแล้ว
เออ ทำอะไรก็ได้อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะอืมแค่นั้นแหละแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆแต่เขาไม่พอใจเรานั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม โอเค
เออก็ทำอะไรไม่ได้คนอคติก็จะอคตินึกออกปะฉะนั้นก็พยายามดูแลตัวเองให้ได้แล้วก็แบบหาจุดที่ตัวเองเขาเรียกว่าอะไร
อืม
มีความสุขอ่ะเออก็อยู่กับมันอ่ะ
เออ โอเค
คำถามหมดยัง
หมดละครับ
งั้นวันหลังจะค่อย มาพูดในประเด็นอื่นๆอีกนะเพราะว่ามีเรื่องราวมากมายให้พูดเลย
อืม อืม
งั้นวันนี้ไปก่อน
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย MacAndJoy
Channel